ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณผู้หญิง
คุณเป็นใคร
อย่าห่วงไปเลยผมไม่ได้จะมาทำร้ายหรอก
มันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนักหรอกถ้าไม่ถูกพวกโจรหรือสัตว์ป่าฆ่าก็คงอดตายอยู่ดีล่ะ เราออกมาจากเมืองเพื่อมองหาชีวิตแบบใหม่ บางอย่างที่แท้จริงหรือบางอย่างที่มีความหมายจริงๆ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความฟุ่มเฟือยเหล่านั้นนะเราอยากจะสลัดมันทิ้งไปเพื่อมองหาสิ่งที่มันแท้จริง แต่สุดท้ายเรามันก็แค่ คนโง่สองคนก็เท่านั้นเอง
มีสถานีรถไฟหรือตัวเมืองที่ผมพาคุณไปได้บ้างไหม
ไม่ฉันถอยไม่ได้แล้ว เขาคงไม่อยากให้ฉันทำแบบนั้นฉันทนไม่ได้ ฉันจะทำเพื่อคุณนะ คาว
ถ้างั้น ผมไม่รบกวนเวลาคุณแล้วดีกว่า โอ้ย ถ้างั้นคุณยังพอมีอะไรเหลือไว้กินอยู่บ้างไหมล่ะ
ไม่มีเลยสักอย่าง เราไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเกี่ยวกับการล่าสัตว์เรา แม้แต่หนูก็ยังจับไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าอยากได้ผลไม้มีพิษแล้วก็ เรื่องนั้นน่ะงานถนัดฉันเลยนะ
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะในที่แบบนี้คุณคงอยู่รอดได้ไม่นานถ้าไม่รู้จักวิธีล่าสัตว์นะ มาเถอะ ผมจะสอนให้เอง
ก็ได้ แต่คุณห้ามเล่นตลกอะไรกับฉันล่ะ ถึงฉันจะอ่อนแอแต่ก็ยังพอรู้วิธีปกป้องตัวเองอยู่
โอ้ผมไม่สงสัยเลย มาสิ